ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องปันสุขบอนสีอีกเช่นเคยนะครับห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับเนื่องจากช่วงนี้ติดธุระนะครับกำลังทำร้านขายเกี่ยวกับกระถางต้นไม้นะครับแล้วก็จะอาจจะขายบอนสีแซมไปด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็มีบอนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เคยนำเสนอไปได้อีกหนึ่งหนึ่งคลิปนะครับที่ที่ตั้งแต่ตอนซื้อมาตั้งแต่ต้นเขายังไม่ได้โตนะครับ ตอนนี้น้องมีใบใหม่มาหลังจากซื้อมาแล้วน่าจะสี่สี่ห้าใบครับ ประมาณห้าใบที่ที่หลังจากที่ซื้อมาแล้วนะครับผมก็ได้ อ่าต้นนี้ชื่อว่า จ้าวจักรพรรดินะครับผม อ่ะวันนี้เราจะมาอวดโฉมจ้าวจักรพรรดิต้นที่ ได้ไปเดินตลาดนัดแล้วก็ซื้อมาตอนนั้นราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่ะ ตอนนี้น้องต้องบอกว่าน้องสมบูรณ์ดีนะครับ มีการเจริญเติบโตที่ดีมากมากเลยนะครับผมแล้วก็สี สีมาครบนะครับ มีด่างขาว นะครับด่างขาวก็มา อันนี้ ชมพูกัดสีเริ่มกัดสีแล้วนะครับเริ่มกัดสีอาจจะให้ดูรายละเอียดของใบนะครับ เริ่มกัดสีนะครับชมพูขาวนะครับ ส่วนใบล่าสุดของน้องนี่ก็จะเป็น โทนสีเหลืองนะครับ เป็นด่างเหลืองนะครับเหลืองทองอ่านี่ก็ ครบสูตรนะครับ ถือว่า ต้นนี้ก็ ให้ความสวยงามที่ครบครันนะครับจ้าวจักรพรรดินะครับผม อ่าต้นนี้ถ้าใครย้อนดูคลิปแรกๆผมจำไม่ได้ผมซื้อมาเมื่อ น่าจะมีนา มีนาเมษาเดือนสองเดือนได้ครับได้มาห้าใบแล้ว นะครับ นี่อ่าตอนนั้นซื้อมารู้สึกว่าวันที่สามมีนามั้งครับ วันที่สามมีนา นี่ก็ จะสิ้นเดือนเมษาก็ก็ร่วมๆเกือบสองเดือนได้แล้วนะครับตั้งแต่ซื้อน้องมานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ น่าน่าแปลกใจหรือน่าดีใจก็ว่าได้ครับคนเลี้ยงบอนสีเนาะ เราไม่ต้องผ่าหัวแต่เราก็จะได้จำนวนเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือ น้องมีหน่อมาอีกหนึ่งหน่อนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูหน่อน้องนะครับ นี่เลยนะครับผม ใบของหน่อของน้องแทงมาหนึ่งหน่ออันนี้ซึ่ง อ่าถามว่าดีไหมหน่อดีนะครับผมมีหน่อขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวรอสักสามใบผมจะแยกหน่อ อ่าอันนี้ก็เอาไว้ แบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับแบ่งปันที่ใครที่สนใจจ้าวจักรพรรดิที่ต้น ต้นแม่เขาค่อนข้างที่จะครบครันนะครับสวยงาม สีฉูดฉาด ชมพูจ๋าเลยอันนี้ก็ ชมพูแล้วก็กัดเหลืองนะครับมีด่างเหลืองมา ใบนี้ด่างขาวนะครับ ขาวเหลืองอ่าดูลักษณะการ ด่างจะไม่เหมือนกันนะครับ เหลืองกับขาวนะครับผม อ่า ตอนนี้น้องก็โอ้รากเดินดีครับ ล้นล้นกระถางครับให้ดูตูดกระถางอ่า โอ้เห็นหรือเปล่าเนาะ อ่าผมไม่ได้ซูมไม่ได้โฟกัสนะครับ น่าจะล้นล้นกระถางนะฮะอันนี้กระถางหกนิ้วนะครับผม ในกระถางหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับน้องเป็นสักแปดนิ้ว นะครับ ขยับแปดนิ้วสิบนิ้ว เพื่อที่ให้น้องได้เจริญเติบโต นะครับ ได้เยอะกว่านี้นะครับ ใบน้องก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ อันนี้น้องเพิ่งกางใบเสร็จ เดี๋ยวเรามารอชมใบถัด หน่อของเขานะครับ มันจะมีด่างออกมาไหม นะครับผม อันนี้เลยอวดโฉมกันหน่อยครับ ดินก็เป็นดินใบก้ามปูปกตินะครับ ผมผสมขี้วัว ผสมมูลไส้เดือนแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ อ่าถ้าใคร มีสูตรดินดีๆก็แนะนำได้นะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้แต่ก็ถือว่าโอเคนะน้ำเดินดีนะครับ สะดวกเวลาเรา ลองรดน้ำดูแล้วน้ำน้ำมันผ่านได้สะดวกไม่ไม่แช่ไม่ขัง นะครับ เป็นดินที่โปร่งให้น้องได้มีอ่า รากได้ชอนชัยหาอาหาร แล้วก็ใบก้ามปูเขาจะมีเกี่ยวกับอะไรแร่ธาตุของเขาอยู่แล้วนะครับทำให้สีสวยอะไรพวกนี้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ